สวัสดีครับ กลับมาพบกันใน EP ที่ 3 นะครับ กับ Channel Sharing Closet ครับผม ซึ่งใน EP นี้นะครับ เราก็ยังอยู่กับรองเท้า Converse Jack Purcell Made in USA นะครับ แต่วันนี้จะมาเป็นรุ่น Barcode ครับ ซึ่งในรายละเอียดเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเลยครับ ครับผมพร้อมแล้วไปเลย Converse Jack Purcell Made in USA Barcode นะครับ ก็ถือเป็น Converse เราจะเรียกได้ว่ารุ่นสุดท้ายนะครับ ที่ผลิตในอเมริกาแล้ว ยุคท้ายๆนะครับ ก็คือช่วงยุคประมาณ 90 ปลายๆนะครับ จนถึงปี 2000 ประมาณปี 2000 นิดๆนะครับ ก่อนที่อเมริกาจะย้ายฐานการผลิตไปผลิตที่ประเทศอื่นนะครับ ซึ่งก็จะมาในประเทศเอเชียของเรานะแถบเอเชียของเรานี่แหละครับผมครับ โดยปกติถ้ามองผิวเผินเนี่ย Converse Jack Purcell 90 Barcode เนี่ยก็จะเหมือนกับ Converse 90 ทั่วๆไป แทบจะไม่ต่างกันเลย ไม่ต่างกันเลยนะครับ ภายนอกรายละเอียด มองเผินๆคนปกติมองก็คือมองไม่ออก เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเรามองลึกๆลงไปในรายละเอียดนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีบางจุดที่มันแตกต่างกันที่จะทำให้เราสามารถรู้ได้ว่ามันคือรุ่น Barcode นะครับผม ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูกันครับผมว่าจุดนั้นอยู่ตรงไหนครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับในจุดต่างจุดแรกนะครับ ที่ทำให้ Converse 90 Barcode เนี่ยต่างจาก 90 ตัวทั่วๆไป แน่นอนครับ มันก็คือ Barcode ที่เพิ่มเข้ามานะครับอันนี้คือจุดแรกนะ จุดที่2พื้นเราจะเห็นนะครับว่าพื้นเนี่ยพื้นฟ้าของ 90 Barcode เนี่ยจะมีความค่อนข้างที่จะเป็นเส้นตรง อันนี้ในหลายๆเพจเขาก็เคยอธิบายไปแล้วนะ ผมก็อาจจะไม่ขออธิบายเยอะแล้วกัน เอาให้ดูแล้วกัน นี่นะ 90 Barcode ถ้าเทียบกับ 90 ตัวปกติ สีดำมันจะมองยากหน่อยนะ แต่ว่าแตกต่างแน่นอน เห็นไหมครับ พื้นต่างกันนะ 90 Barcode กับ 90 ปกติ อีกหนึ่งจุด ตัว R ตัว R จะปั๊มตัวค่อนข้างใหญ่และหนา แต่ถ้าเทียบกับตัว R ของ 90 ทั่วไป เดี๋ยวผมไปเอาสีฟ้ามาให้ดูดีกว่า ตัวนี้มองยาก นี่ครับ ตัว R Barcode ไม่ใช่ Barcode เห็นไหมครับ ตัว R จะเป็นตัว R ที่เล็กๆนะครับ บางๆอยู่ในวง เดี๋ยวยังไงถ้าไม่ชัดเดี๋ยวผมถ่าย insert ให้ดูแล้วกันเนาะ อีกส่วนหนึ่ง ป้ายหลัง ด้านบนขวานะครับ จะมีตัว R กลมๆ ตัว 90 ปกติ จะไม่มีนะครับ อันนี้เราพูดถึงรองเท้าส่วนใหญ่นะ ส่วนไหนที่เจอนะ เพราะว่าในช่วงเปลี่ยนต่อเนี่ยมันก็อาจจะมีก็ได้ แต่อันนี้เราจะพูดกันถึงรองเท้าส่วนใหญ่ที่เป็นแบบนี้นะ นี่มีหมดนะครับ พื้น 90 Barcode ชัดเจน พื้นแบบนี้ ครับผม หัวนี่อาจจะมองยากหน่อย แต่อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนกันทุกคู่นะ ตรงนี้ผมไม่อยากให้จำไปเท่าไหร่นะ เอาว่าแค่ดูเป็นเกร็ดไว้แล้วกัน ธรรมดา 90 ธรรมดา 90 Barcode ความกว้างของยิ้ม นี่โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ ครับ ในส่วนของภายในนี่ก็จะมีจุดต่างอยู่อีก นิดนึงนะครับ ก็คือ soft 90 ตัวปกตินะ ส่วนมากก็จะเต็ม soft เนี่ยก็จะเต็ม เต็มมาถึงหลังส้นเลยนะครับแต่ ตัว Barcode จะ พื้นเนี่ยจะไม่ค่อยเต็ม อันนี้อาจจะไม่ได้เป็นทุกคู่นะแต่ส่วนใหญ่ที่เจอนะ จะเป็นพื้นอาจจะไม่เต็มไปติด ด้านหลัง ซึ่งเกิดจากอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะ ดูอีกข้างหนึ่ง ก็เป็น สีขาว ก็เป็นครับ สีดำ ก็เป็นเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าเท่าที่เจอมา5เนี่ยทั้งหมด5อันเนี่ย ส่วนนี้เป็นเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ยังมีอีกจุดนึง ก็คือ ผ้าด้านใน ดูนะครับ ผ้าด้านใน ของ 90 ตัวปกติ จะเป็นผ้าต่อ ผ้าหนึ่งผืนกับผ้าอีกผืนนึงมาต่อแล้วเย็บ อย่างนี้นะผ้าหนึ่งผืนผ้าผืนที่สองต่อแล้วเย็บ อย่างนี้นะแต่ 90 Barcode จะไม่ใช่แบบนั้นแล้ว เป็นผ้าผืนเดียว แล้วเย็บ เห็นไหม เทียบได้นะ ชัดเจนนะ ดูข้างอื่น 90 Barcode ข้างนี้ก็เป็น สีขาว ก็เป็น สีดำ ก็เป็น เห็นได้เลย โอเคนี่ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะครับผมซึ่ง ที่ผม หาข้อแตกต่างได้ก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนมีจุดอื่นๆอีกที่สามารถบอกได้ถึงความต่างนะครับของ 90 ตัวทั่วไปแล้ว 90 Barcode ยังไงก็ สามารถ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถือว่ามาแบ่งการแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้กันเนาะ ของผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับเพื่อนๆแล้วกันในการใช้สำหรับเอาไปดูรองเท้านะครับผม ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามนะครับ Channel Sharing Closet ด้วยนะครับ ซึ่ง ก็จะพยายามทำ คลิปเกี่ยวกับข้อมูลของวินเทจของอเมริกาอะไรมันออกมาเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ครับแล้วพบกันใน EP ถัดไปนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ